สวัสดีครับทุกคนมาพบกับทำอาหารบ้านบูมอีกแล้วนะฮะวันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับตามชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมาสอนทุกคนแล่ปลากันนะฮะ
ครับ
ทำไมวันนี้เราต้องแล่ปลาครับเชฟ
ตัวปลาเนี่ยเวลาเราจะกินเนี่ยมันทำได้ทั้งทำทั้งตัวหรือเราแล่แต่ถ้าเราแล่เนี่ยคือมันจะจัดจานสวยงามขึ้นแล้วก็ทำให้เราทานง่ายขึ้นไม่ติดก้าง
อืม คนส่วนใหญ่เวลาทำอาหารที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่มักจะทำปลาทั้งตัว
ใช่เพราะมันง่ายคือ
อืม
อืม
จริงๆต้องบอกว่าถ้าเราไปกิน fine dining มาตลอดเนี่ย
อืม
เราจะไม่เคยเห็นร้านไหนเสิร์ฟปลาทั้งตัว
เออ
ถูกไหมเพราะว่ามันไม่สวยงามแต่คือถ้าเป็นคนจีนคนไทย
ใช่ จะชอบปลาทั้งตัว
ทั้งตัวเพราะอะไรอุดมสมบูรณ์กินแล้วเฮงกินแล้วดีในทุกๆเทศกาล
น่า เออ อืมใช่
อะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งกุลเรียนอาหารฝรั่งเศสจะต้องมีเทคนิคการแล่
แล่ออก
อ่าใช่
เยอะขึ้น ส่วนผมทำร้านอาหารจีนผมจะไม่ค่อยแล่อย่างไปกินร้านผมก็
อืม
เสิร์ฟทั้งตัวอยู่แล้วอืม
แล้วก็คนไทยเนี่ยเวลาทำอาหารที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ปลาตัวเล็ก
อืม
อืม
มันแล่มันเหลือชิ้นนิดเดียวอ่ะดูไม่น่ากินเท่ากับเอาทั้งตัวลงไปทอดหรืออะไรอย่างนี้แต่วันนี้ปลาที่เราจะทำเนี่ยเป็นปลาตัวใหญ่นิดนึงเป็นปลากระพงเนอะ
ใช่ อืม ใช่ อืม ครับ
ตัวประมาณโลนึง
เกือบเกือบโลนึงกระพงตัวกระเม็ดน่าจะประมาณเกือบ
ใช่
6-7 ขีด
เกือบ 6-7 ขีด
ดังนั้นเอาอันนี้ไปทอดทั้งตัวนี่น่าจะเหนื่อยอยู่
น่าจะเหนื่อยอยู่
กระทะน่าจะไม่ทันอ่ะสามตัว
<laughs> ใช่
<laughs> ทอดครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ดังนั้นเราก็เลยจะต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆอืม
อ่า ใช่ตัวกระพงนี้เราจะแล่โดยที่เอาแล่แล้วเอาเนื้อไปทอดแล้วก็ทำน้ำซอสแยกเป็นซอสราดน้ำปลา
อืม อืม
กับซอสราดพริกส่วนจระเม็ดนี่เดี๋ยวบอกสูตรลื่นรสวันนี้เลย
ราดพริก
เอา
นึ่งบ๊วย
นึ่งบ๊วย
งี้เลยเหรอ อ๋อ
เอาสูตรแบบลื่นรสเลย
อ๋อ
บอกหมด
โอเค
โอเค
ได้ได้ได้
แต่ว่าวันนี้ที่เราจะทำก็คือปลานี้เราจะแล่ปลานี้เรานึ่งทั้งตัว
อืม นึ่งตัวอืม
ใช่
อืม
โอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มแล่ปลาวันนี้นะเดี๋ยวเราจะต้องมาดูอุปกรณ์ก่อนว่าเราต้องใช้อะไรบ้างในการแล่ปลาใน
อืม
อืม
วันนี้หลักๆก็คือจะมีมีดอยู่2แบบอันนี้เป็น fillet knife ที่เราเคยสอนกันไปแล้วว่ามันเป็นมีดสำหรับแล่ปลาคือมันจะอ่อนเวลาเราแล่เนี่ยเราจะได้เนื้อมันออกมาเยอะที่สุดเพราะว่ามันจะไปตามกระดูกปลาได้เลย
อ่า อืม
อืม
ส่วนตัวมีดสั้นอันนี้ก็คือเป็นมีดอเนกประสงค์อะไรก็ได้ที่เป็นมีดสั้นเอาไว้กรีดตรงท้องปลาตอนที่เราจะเอาไส้ออก
ใช่ อืม ใครยังไม่มีก็ไปซื้อสิครับ
มีคีมด้วยคีมเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้งีบเหงือกออก
ตัวครีมนี่คือต้องเป็นปากแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่คือเป็นคีมปากแหลมแล้ว
อืม
โอเค
ก็อีกอันนึงจะเป็นช้อนเนี่ยเอาไว้ขอดเกล็ด
อืม อืม
ขอดเกล็ดเหรอ
ไม่ต้องไปซื้อที่ขอดเกล็ดช้อนอันเนี้ยขอดเกล็ดได้
ใช่ จริงๆถ้าเกิด
อืม
คือถ้าเราไปซื้อมันก็แพงแหละแล้วเราไม่ได้จะทำมันทุกวันอยู่แล้วอ่ะเราใช้ช้อนก็ได้
อืม
อืม
แล้วก็อุปกรณ์อย่างหนึ่งช่วยให้การขอดเกล็ดเกล็ดไม่กระจายไปทั่วทั้งบ้านก็คือถุงพลาสติกก็คือเราจะเอาปลาใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ขูดในถุง
อืม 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 ถอดในถุง
อ๋อโอเคแต่คือช้อนนี้ต้องเป็นช้อนอันนี้ด้วยไหมยี่ห้อนี้ด้วยไหม
มันก็จะกระเด็นอยู่ในนั้นใช่ ช้อน ไม่ต้องแหมไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็ได้
ช้อนทรงนี้
อ๋อทรงนี้
ใช่เอาช้อนตรงนี้มันจะขูดง่าย
ช้อนทรงนี้มันจับง่ายคือจริงๆช้อนกินข้าวมันก็ได้แต่ว่ามันจับแล้วมันไม่ถนัดเท่าอันนี้
โอเค
ประมาณนี้
เดี๋ยวเราไปขอดเกล็ดกัน
ครับ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากทำปลาเต๋าเต้ยก่อนเดี๋ยวเราจะแจกปลาให้คนละตัว
ว้าว
พี่เจนก็ตัวใหญ่สุดเลย
นี่คือเป็นครั้งแรกในการ
อืม
แล่ปลาของผมเลยนะปกติซื้อมาจากตลาดเขาก็ทำมาเสร็จหมดแล้วไง
อืม ใช่ อันนี้นะจากที่สังเกตเลยอยากให้คนดูปลาที่มีเกล็ดอย่างนี้หายากนะในตลาดจริงๆไม่ค่อยมีผมสั่งเฉพาะให้เขาส่งมาก่อนวันนี้เพื่อจะเอามาถ่ายให้เห็นเกล็ด
ใช่ เกล็ดคือตรงไหนก่อน
คือเกล็ดมันคือไอ้ดำๆป้านๆเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเกล็ดน้อยละเริ่มหลุดละ
นี่ตัวของเขาเก็บ
คือเกล็ดมันอะหลุดง่ายมากแค่เอานิ้วถูอะ
อืม
แค่เนี้ย
อุยโย
มันก็หลุดแล้วถ้าปลาไม่สดเกล็ดมันจะหายไปหมดเลย
อ๋อมัน
คือเหมือนกับ
ก็คือมัน
จะหลุด
เอาผ้าเช็ดอะมันหายไปเลยเกล็ดมันหลุดง่ายมากเกล็ดมันเล็กมันเป็นปลา
อยู่หลายวันละ
อ๋อ
เกล็ดละเอียด
อ่า
ประมาณนั้นซึ่งถ้าซื้อสดจริงๆต้องมีเกล็ดติดมาแบบนี้
อ๋อคือจะต้องเป็นแบบนี้ลักษณะนี้
สำหรับปลานี้
ใช
นะฮะ
ใช่
่
อันนี้คือเต๋าเต้ยถูกไหม
ใช่คือเต่าเต้ย
แล้วมันเหมือนกับปลาจาระเม็ดไหม
คือจริงๆเต่าเต้ยกับจาระเม็ดเนี่ยรสชาติใกล้เคียงกันหรือแทบจะเหมือนกันเลยนะแต่ว่ารูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันตัวเต่าเต้ยอ่ะมันจะออกป้านกว่าคือมันจะออกอ้วนกว่ากลมกว่า
อืม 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 อ่าอ่า
ถ้าจระเม็ดมันจะเรียวกว่าหางก็
เลียว
อืม
จะแหลมกว่า
อืม
อันนี้มันจะออกกว้างๆป้านๆอันนั้นคือจะว่ายน้ำ
นั่นคือจะทำอะไร
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอ๋อ
อะไรประมาณนี้คือคำว่าเต่าเต้ยอ่ะมันแปลว่าใต้ทะเลคือปลาเนี้ยอยู่ลึกกว่าจระเม็ด
อื
มันเลยทำให้มันตัวใหญ่กว่าจระเม็ด
ม อืม
เพราะว่ามันถูกจับช้ากว่าจระเม็ดมันอยู่ลึกกว่าแต่พอจระเม็ดมันเริ่มไม่มีในตลาดอ่ะ
อ่า ตอนนี้กลายเป็นว่า
คนก็เริ่มไปเปลี่ยนไปจับให้มันลึกขึ้นก็เลยได้ตัวนี้มา
โอเคแล้วเราจะเริ่มไงดีครับเชฟครับ
มา
อ่า
ก็คือปลาอันนี้เนี่ยก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยจับขึ้นมาแล้วก็มาเลยท้องยังไม่ได้กรีดเลยเราต้องเริ่มตั้งแต่ขอดเกล็ดก่อนอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะใช้ถุงขอด
อืม
เพื่อที่จะให้ตัว
อ่ะ ถุง
เกล็ดไม่กระจายไปทั่วทั้งบ้านเสร็จแล้วเราเปิดปากมันนิดนึงพี่
อ่าฮะเราต้องใส่ไฟลึกไหมเนี่ย
ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก
อ๋อไม่ต้องลึกอ๋อ
พี่ต้อง
ไปซะสุดเลยนั้นไปซะสุด
อ๋อโอเคโอเคโทษโทษ
แล้วก็เอาช้อนไปคนละหนึ่งอัน
จริงๆการขอดเกล็ดจะใช้ช้อนก็ได้หรือจะใช้มีดก็ได้นะ
อืม
อืม
แล้วแต่ถนัด
อืมแต่เราจะใช้ช้อน
ช้อนก่อนแล้วกันวันนี้จะได้ง่ายการขอดเกล็ดก็คือเราเอาช้อนใช่ไหมหันออกขูดย้อนจากหางขึ้นหัว
อ๋อ
นะ
เราจะขูดให้สีดำออกไป
หายไป
ใช่
แล้วเหลือแต่สีขาวอย่างนี้ใช่
ใช่
ใช่
ปะ
ใช่
เราขูดแรงแค่ไหนอะหรือ
ขูดแรงได้เลยค่ะตัวหนังปลามัน
เหนียวมาก
เหนียวมากพี่ไม่มีทางทำขาดได้ด้วยช้อนคือบางทีอ่ะเราไปตลาดใช่ป่ะแล้วเขาขูดไม่สะอาดมั่ง
เรามาทำต่อที่บ้านได้
มีเกล็ดใช่เราเอามาทำต่อที่บ้านได้ถึงเขาจะผ่าท้องอะไรไปแล้วมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเราก็เอามาขูดต่อได้เนี่ยใต้คีบแบบ
ใช่ ตรงคีบเนี่ยใต้คีบเนี่ยตรงเนี้ยมีแน่ๆตลาดทำมามีแน่
อ่า
นี่ตรงนี้คือเกล็ดหมดเลยเห็นป่ะ
ๆเนี่ยตรงเนี้ยมีแน่
แล้วก็มันจะมีมุมข้างบนตรง
ไปคิวไว้ก่อนเลย
ๆอ่า
นี้ที่มันจะมีเกล็ดแล้วเขาไม่ค่อยเอาออก
อ่าขอบ
พอผ่านจุดหนึ่งไปมันจะไม่กระเด็นละ
อืม อืม
จุดที่มันเยอะๆมันจะเป็นช่วงที่แบบเอาขึ้นจากหางเพราะว่าเกล็ดมันใหญ่สุดตรงนี้เกล็ดมันละเอียดกว่า
อืม
ขูดปุ๊บมันก็จะติดช้อนไปเลยไม่กระเด็นแล้วเห็นปะ
อืมอืม
ไปพร้อมนักเรียน พี่เจนมือเนี่ยเข้าไปจับ ขูดนี่ต้องเปิดไว้ด้วยจับไว้นี่ขูด
โอเค ได้
ขูดเลยขูดแรงๆเห็นป่ะว่าขูดแล้วมันขาว
เดี๋ยวน้องเจ็บอ่ะ
น้องไม่เจ็บน้องตายแล้ว
น้องไม่เจ็บน้องตายแล้ว ถ้าแม่งเจ็บนี่แม่งเรื่องใหญ่นะเว้ย
อย่างนี้พี่บูมทำถูกปะเนี่ยถูก
พี่คุณต้องกดใช่แต่มันต้องขาว
คืออย่างนี้นี่คือขาวน้อยไป
ใช่ขูดอีกขูดได้อีก
โอเค
นี่อันนี้จะให้ดูคือตัวนี้กุนขอดเกล็ดหมดแล้วใช่ไหมอย่างที่บอกคือเนื้อมันต้องขาวเลย
โอ้
อย่างตัวของพี่เจนนี่คือยังมีเกล็ดอยู่นี่นะคะทำให้ขาวอย่างนี้นะคะ
ครับเชฟ โอเคทุกคนตอนนี้ปลาเราสวยขาวสะอาดมากๆแล้วนะฮะจากฝีมือการขอดเกล็ดของ BoomTharis เป็นไง ทำอะไรต่อ
ต่อไปเราจะผ่าท้องแล้วก็เอาไส้ออก
เอาแล้ว
ใช่แต่ว่า
เอาแล้ว
เวลาทำเนี่ยเราต้องรีบทำนิดนึงเพราะว่าปลาเราต้องให้มันเย็นตลอดอย่าให้มันหายเย็นเดี๋ยวมันจะไม่ดี
เราต้องใช้ office knife ใช่ไหมครับ office knife
ใช่ค่ะ ตัวปลามันจะมีรูตรงนี้นะก็คือมันจะเป็นจุดที่เราจะเอามีดใส่เข้าไปคือมันจุดสุดของท้องมันตรงนี้เนี่ยเห็นปะรูเล็กๆเราจะเอามีดเริ่มตรงนี้ผ่าขึ้นถึงก่อนปากมันนิดนึงใช่แต่ว่าเวลาเราถ้าจะให้สวยนะคือเราต้องอะไรด้านที่เราหั่นอะอยู่ที่สันตัวมันตลอดไม่งั้นเวลาเรานึ่งอะท้องมันจะขาดพอเราเปิดตัวปลามาแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่าข้างในมันจะมีเมือกเมือก
ทำไมอ่ะ อ๋อ โอเคครับ เออ
คือถ้ามันสดอะมันจะเป็นเมือกเลยแต่ถ้ามันไม่สดอะบางทีมันจะกลายเป็นเลือดไปแล้ว
เออ อ้าวเหรอ ดูของตัวเองหน่อย
ใช่
ของเราไม่สดหรือเปล่าอ่ะ
ไหนของไม่ได้เป็นไง
เอ้ยมีเมือกอยู่
นายดูของเราสิ
อันนี้คือเขาเปิดเนื้อปลามาดูเฉย
ไม่มีอะไรเลย ปลาตัวนี้ไม่มีไส้
แกหั่นผิดที่แหละมีดเฉียง
อันนี้คือ ผิดวิธีใช่คือพี่เจนเนี่ยเขาใส่มีดเข้าไปแล้วเขาเฉียงมีดขึ้นตอนที่เขาเปิดท้อง
แล้วตื้นไป
ใช่เวลาที่จะเข้าอ่ะเนี่ยเห็นป่ะพี่เจนยังไม่ได้เปิดท้องเลยพี่เจนต้องกดเข้าไป เนี่ย
อ๋อต้องมีจึกแรก
ใช่เห็นยังไส้ไหลแล้วเนี่ย
โอ้ no
เจนมีไส้แล้ว
มีไส้แล้วโอเคแหละ
คุณควักแล้วนะเดี๋ยวคุณทำให้ดูก่อนทุกคนพี่เอามือ
โอเค
ต้องแบบนั้นเลยเหรอ
ยัดเข้าไป เอามือยัดเข้าไปปุ๊บมันจะรู้สึก
หุย
ลอง
ได้ว่ามันจะมีไส้อะไรเยอะแยะเลย
โอเค
แต่ทั้งหมดนี้ก็คือยังไม่หมด
อันนี้คือเราทำอาหารมากินนะเราไม่ได้ทำเล่นต้องอธิบายทุกคนก่อน
อ่า
คือสิ่งที่จะทำให้ปลามันคาวหรือไม่คาวในตัวหนึ่งอะนอกจากว่าเราซื้อปลาดีมาแล้วอะคือการทำความสะอาดท้องตรงนี้อันนี้คือสูตรที่ลื่นรสใช้จริงๆ
อืม อืม
จริงๆให้ตลาดทำได้แต่เราไม่เคยให้ตลาดทำเพราะเรารู้สึกว่าส่วนนี้สำคัญมากๆในการที่จะให้ลูกค้าเรากินแล้วประทับใจกับปลาตัวนี้
อืม
เราเลยต้องเน้นส่วนนี้จริงๆ
แปลว่าถ้าทำกินที่บ้านแล้วจะพิถีพิถันหน่อยต้องทำอันนี้เอง
ใช่ต้องทำแบบนี้เองไม่งั้นถ้าไปที่ตลาดบางทีเขาแกะออกไม่หมดแล้วพอเหงือกที่ติดอยู่หรือไส้ที่ติดอยู่อะพอมันผ่านเวลาไป
อืม อืม
กลิ่นมันแรงมากแล้วมันเอาไม่ออกอีกแล้ว
อืม
มันจะเหมือน
อืม
มันเข้าไปอยู่ในเนื้อปลา
มันกลายเป็น
อืม
เหมือนเลือดที่ถูกเก็บเอาไว้ในปลาตลอด
อ่า
อืม
ทำให้ปลามันคาว
เลือดเสีย แล้วมันจะไม่มีวันแก้ได้
อืม
ใช่แล้วมันจะไม่หายแล้ว
อืม
มันจะเป็นไงไปตลอดเลย
อืม
ใช่ตอนนี้คุณเอาไส้ข้างในเขาออกหมดแล้วก็คือ
อ่า
อืม
ข้างในจะโล่งแบบกลายเป็นเหมือนถุงเปล่าๆแบบนี้เลย
อ๋อ อันนี้คือล้างแล้วด้วยนะอืม
ใช่อันนี้คือล้างแล้วเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยไส้ออกหมดแต่เหงือกยังไม่ออกเหงือกเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้ต้องเปิดตรงนี้ดูว่าเหงือกยังอยู่ไหมเนี่ยแผ่นนี้คือเหงือกเหงือกมันจะ
ใช่
อืม
ติดอยู่เยอะหน่อยแล้วเวลาออกเนี่ยคือเราต้องจับดูว่าเหงือกอยู่ตรงไหนจากข้างในใช้2นิ้วดันนิ้วโป้ง ไปรอบๆเหงือก
อืม
ปึ๊บเห็นป่ะนิ้วคุณมาชนกันแล้วอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะเห็นแผ่นเหงือกที่หลุดออกมา
ชึบ โอเค ไม่เอาออกได้ไหมเหงือก
ไม่ได้ มันควรจะเอาออกเพราะว่าเหงือกมันมีเลือดอยู่เยอะเหมือนกันถ้าเราไม่แน่ใจ
ใช่
บางที
ว่าเขาเหงือกหรือยังเราก็เปิดดูตรงนี้ได้แก้มมันเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้มันโบื
อ มแปล
ก็คือ
อืม
ว่าเขาเอาออกแล้วโอเค
ไม่มีแล้วใช่ นี่คุณเอาออกสองข้างแล้วมันก็จะโบทั้งสองข้างเลยเดี๋ยวมาดูพี่บุญคุณเจนทำต่อมาถึงเวลานะครับ
อ้าวเอาแล้วครับ
โอ้น้อยอ๋อ
มีสองคนยิงฉุบ
ชุบเธอทำก่อน
ว้าว
เฮ้ยแพ้ทำทีหลังไง
อ๋อใช่
ชนะทำก่อน
กดคือแพ้ทำทีหลังมา
ใช่ป่ะ
ไม่กดอะไรวะ
สองนิ้ว
หนึ่งเลยเนี่ย
แย่เข้าไปแย่เข้าไปแย่เข้าไปให้สุด
ไม่ได้อ่ะ น่ากลัวมากมาก
ขยับให้มันหลุดจากข้างท้องมัน
ได้แหละ
รู้สึกไหมว่ามันมีสองสามอัน
ได้
ควักมันออกมา ควักมันออกมา
เอ้ยชอบกินปลาต้องเอาหน่อยดิ
ควักมันออกมา
พี่คะควักไว้ให้ด้วย
นั่นแหละ
เอีย
นี่ไงเห็นไหม
อุ้ย
ควักมันออกมาเร็ว
อีอีอี
เร็วเดี๋ยวปลาคาวนะ
ตรงนี่ตรงตรงเอามาตรงตรงก่อนนั่นแหละดึงออกมาดึงออกมานั่นแหละก้อนนั่นแหละถูกต้องออกมา นั่นแหละเอาออกมาเร็วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
เอาแล้ว
น้ำท่วมตลิ่งแล้วเร็วเอาไง
จะร้องไห้แล้วอ่ะ
ดึงออกมานั่นแหละนั่นแหละดึงออกมาจับมันแล้วก็ดึงออกมา
อืม
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะคุณครู
เห็นปะเนี่ยเห็นปะ
โอ้ยท้องสวยเลยตอนนี้ ไปทำตรงนู้น
อันนึงมันต้องล้างมือ
ปลากระพงหนักกว่านี้อีกนะเนี่ยอันนี้คือง่ายจริง
พี่ก็ว่างั้นแหละ นี่ง่ายแล้วเหรอ
อันนี้น้ำจิ้มเลย
โอเคครับผ่านไปแล้วหนึ่งตัวเป็นไงเธอ
ไหวนะ
เมื่อกี้
ไหวไหม
วัดยาดมไปแล้วหนึ่งหลอด
หลังกล้องยาดมไปแล้วโอเคต่อไปเราจะทำปลากระพงนะฮะซึ่งตัวนี้วิธีการต่างกันไหม
ก็ วิธีการจริงๆเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวนี้เราจะ
อืม
fillet มันเป็นเนื้อเป็นแผ่นเลยเอามันออกจากก้างเลยแค่นั้นเองแต่การควักไส้การดึงเหงือกเหมือนกัน
อืม อืมงั้นเราต้องขอดเกล็ดก่อนถูกไหม
เหมือนเดิมใช่เริ่มจากขอดเกล็ด
อ่ะ โอ้
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะเดี๋ยวให้ดูตัวปลานิดนึงตัวปลาเต่าเต้ยเมื่อกี้เนี้ยมันไม่มีแง่งแบบนี้แง่งนี้คือจิ้ม
หมายถึงครีบอะเหรอ
ใช่คือขี้มันเป็นแง่งปลาเนี่ยอันเนี้ยไม่บาด แต่ว่าอันเนี้ยถ้าจิ้มเข้าไปก็คือจะปวดไปทั้งนิ้วเลยต้องจับดีๆก็คือจับก็คือต้องล็อกแง่งมันไว้
ล็อกครีบมันไว้
ใช่มีสองแง่งมีแง่งนี้กับแง่งนี้ล็อกมันไว้
เรา คือก่อนอื่นเราต้องเอามือบีบครีบมันไว้นะฮะทุกคน
ใช่ ใช่แล้วก็เริ่มตัวนี้เนี่ยใช้แรงเยอะกว่าเมื่อกี้นิดนึงด้วยเนื่องด้วยเกล็ดมันใหญ่ใช่ไหม
ส่วนที่ตลาดทำมาไม่ดี
ตลาด ส่วนที่ตลาดทำมาไม่ดีมันจะมีตรงนี้บางทีเขาจะขอดมาไม่ค่อยหมด
คือตรงสันหลังมัน
สันหลังมันใช่ก็
ใกล้หาง
ช่วงหางใช่หางคีบแล้วก็ช่วงตรงเนี้ยใกล้ๆคีบตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะออกที่มันมีเนื้อแล้วมันออกไม่ค่อยหมด
ตรง หน้าผากมัน
พอเราออกเกือบหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเหมือนเดิมต้องเอาไปล้างน้ำดูแล้วว่ามันเหลือตรงไหนบ้างตอนนี้เราก็ทำการขอดเกล็ดปลาหนึ่งตัวเรียบร้อยแล้วอันนี้เอามาเทียบให้ดูเนาะว่าอันนี้คือขอดแล้วกับยังไม่ได้ขอดหน้าตามันจะแตกต่างกันนิดนึงก็คือความเนียนของผิวเนี่ยตัวที่ขอดแล้วจะใช่มันจะหายไปแล้วเหมือนเขาโดนถูกขูดหนังออกมาบางส่วน
นี่ จะหายไปละ อืม อืม
แล้วก็เวลาที่เราจะเช็คว่าตัวเกล็ดของเราเนี่ยหมดหรือยังก็คือเราให้เราลูบย้อนจากหางขึ้นหัวถ้าเกิดเรายังมีเกล็ดอยู่มันจะมีความรู้สึกได้ว่าเนี่ยมันยังมีเกล็ดอยู่
อืม แล้วต่อจากนี้เราทำอะไร
ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะควักไส้มันเหมือนกันวิธีทำจะเหมือนกับตัวที่แล้วเลยเหมือนกับเต่าเต้ยก็คือผ่าท้องแล้วก็เอามือเข้าไปเอาไส้ออกมาเอาเหงือกออกวิธีเดียวกันเหมือนกันหมดเลย
แล้วมีสิ่งที่ต้องระวังต่างกันไหม
สิ่งที่ต้องระวังมีต่างกันก็คือตัวเนี้ยเนื่องจากปลามันตัวใหญ่กว่าปลาเต่าเต้ยเนาะตัวเครื่องในมันจะเยอะกว่าเวลาเราควักมันออกมาเราพยายามอย่าไปดึงให้มันขาดก่อนก็คือถ้าเรายิ่งทำให้มันขาดอ่ะมันก็จะยิ่งเละเลอะเทอะมือเราไปหมดเลยแต่ถ้าเราดึงออกมาได้ในทีเดียวเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นชิ้นส่วนของเขาเลยก็คือทิ้งได้เลยง่ายง่ายกว่าแล้วก็
อืม อืม อืม
เหงือกของปลากระพงเนี่ยคมกว่าปลาเต่าเต้ยแบบเยอะมาก
ลองดูฮะ
ทดลองกับมันได้เลย
ขั้นตอนต่อไปทุกคนเราจะมาผ่าท้องกันแล้ว
ใช่ผ่าท้องก็คือเหมือนเดิมปลาทุกตัวจะมีจุดตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้
อืมจุด
จะเปิดขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลย
โอ้
พอเลยคีบมามันจะแข็งนิดนึงแต่ว่าเราต้องพยายาม
อืม
ผ่านมันไปให้ได้แล้วเดี๋ยวมันจะ
อ๋อ หวบ
เอาของออกง่ายใช่อย่างที่คุณบอกว่าปลามันตัวใหญ่กว่าใช่ไหมเราเมื่อกี้เราเปิดช่องแค่นี้เองอันนี้เราเปิดเป็นคืบเลย
อืม อืม
เพราะว่าไส้มันเยอะมาก
อ๋อเฮ้ยแต่เลือดมันน้อยกว่านะ
เมื่อกี้อาจจะไม่สยองใช่เลือดมันน้อยกว่าแค่มันเยอะกว่าจับเหมือนเดิมอย่าลืมนะว่าปลามีแง่งนะระวัง ค่อยๆจับมันออกมา
แล้วก็ดึงทีเดียวเลยนะฮะ แต่คือห้ามไปบีบมันถูกไหม
ใช่พยายามอย่าให้มันแตกมันจะได้ออกมาเป็นก้อน
นอกจากตัวเครื่องในแล้วมันจะมีพวกเส้นเลือดอะไรต่างๆด้วยต้องดึงออกให้หมดใช่ไหม
ใช่เส้นเลือดตรงนี้เดี๋ยว จริงๆเดี๋ยวเราตัวเส้นเลือดเดี๋ยวเราไปล้างน้ำเกาผ้าเช็ดได้เหมือนเดิม มันจะหลุดตอนนั้นได้นี่ตอนนี้เราก็เอาไส้มันออกมาหมดแล้วนะทุกคน
อืม อ่า
ก็คือเราจะเห็นไหมว่ามันจะเหลือเส้นเลือดอยู่ตรงกลางตรงก้างมันก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ผ้าชุบน้ำเหมือนเดิมแล้วก็ถู
อืม
จะทำให้ตรงนี้ออกหมดเป็นสีขาวเลยแต่ตอนนี้เราไม่ได้เอาเหงือกออกเหมือนกันปลาตัวนี้ก็มีเหงือกเห็นไหมเหงือกจะยิ่งใหญ่เลย
อืม อืม โอ้ เออจริงด้วย
เอาเหงือกออกก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับไปล้างอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ที่ของปลาจะเต่าเต้ยที่เรากดอ่ะก็คือเรากดตรงนี้ให้มันขาด
อืมพังผืดมัน
ที่เราเอานิ้วโป้งเข้าไปใช่แล้วก็กดเหมือนกันทำให้มันขาดก่อนเพื่อที่เราจะได้ดึงมันออกมาได้เสร็จแล้วเนี่ยงีบเลย
อืม เลาะมัน
ปลามันสดเหงือกจะยิ่งเหนียว
อุ๊ อ๋อ
ตัวเหงือกเนี่ยคือมันติดอยู่ที่มุมนี้ด้านหนึ่งมุมนี้ด้านหนึ่งถ้าเราดึงมุมนี้หลุดแล้วเราก็ไปดึงมุมข้างหน้าแล้วเหงือกมันเนี่ยเยอะเพราะว่าตัวมันใหญ่ใช่ไหมตรงนี้คือคมมาก ลองเอามือลองพี่บุ๋มลองมือจับตรงนี้ดูสิ
จริงด้วยคม
ถ้าเราดึงแบบเมื่อกี้เนี้ย
แล้วเอามือ
ยังไงก็บาดมือ หรือถ้าเกิดสมมติเราคิดว่านี่จะเราใช้มีดลงเลยก็ได้แค่กรีดให้มันเปิดก่อนฟึบเราก็เอาที่หนีบเนี่ยเข้าไปเลยรวมมันเป็นหนึ่งเดียวกันใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บกลับด้านดึงอีกข้างหนึ่งให้มันหลุด จึ๊บ
เพื่อ เรียบร้อยเหงือกสองข้างปลาตัวนี้ก็คือพร้อมทำ
ใช่ หมดแล้ว แกะหมดสมบูรณ์พร้อมใช่เดี๋ยวแค่เช็ดเลือด ไป เราค่อยๆขูด
อุ๊ย เลือดออก
โดนแง่งล่าง
น่าจะโดนคีบอ่ะ
ล้างมือก่อนติดเทปแล้วค่อยทำต่อ
ใช่
ดูดิ
เดี๋ยวปวด
ไป
รู้แล้วเนี่ยเราไปกินไฟไดนิ่งไปกินอะไรมาได้รู้ว่ามันลำบากยากเย็นขนาดไหน
ไหนหาย
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่
นั่นแหละ
ทำงานหนักเหรอ
ดูสีพาสเตอร์ซะก่อนพาสเตอร์นี่มี content นะ
ใช่พาสเตอร์นี่มี
ทำไม
content พาสเตอร์เนี่ยปกติถ้าเราเห็นก็จะเป็นสีเนื้อมั่งสีขาวมั่งหรือว่าสีบ้างใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกร้านอาหารหรือว่าเป็นในโรงงานที่เป็นทำอาหารทั้งหมดเราจะใช้เป็นพลาสเตอร์สีน้ำเงินเพราะว่าตัวพลาสเตอร์สีน้ำเงินเนี่ยคืออาหารทุกอย่างเนี่ยแทบจะไม่มีสีน้ำเงินเลยถ้าลองคิดดูเวลามันหล่นลงไปในอาหารหรือมันหล่นลงไปในไหนเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ใช่แล้วก็ด้วยพลาสเตอร์ที่เป็นสำหรับอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมันจะตัวแผ่นที่เขาซับเลือดอ่ะมันจะมีเป็นอลูมิเนียมเวลามันไปเข้าผ่านเครื่องตรวจก่อนออกไปที่เป็นอาหารกระป๋องอ่ะจะตรวจเจอก่อนที่มันจะออกไป
จะรู้ อ๋
ถ้าเป็นโรงงาน
ถ้าทำในโรงงานใหญ่ๆโรงงานอาหารเขาจะใช้เป็นพลาสเตอร์สีฟ้า
อ มีเหตุผล
หรือเป็นร้านอาหาร
เป็นไง
ใช่
มีดบาดนี่ตั้งใจได้คอนเทนต์เลยเห็นปะไม่เห็นมีไม่มีเสียงตอบรับเลยนะ <laughs> ไม่มีใครเชื่อกูเลย
หลังจากที่ตอนนี้เราก็ทำการทำความสะอาดทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้ว
เหนื่อยมากๆ
ต่อไปเราจะ fillet มันให้มันเป็นเฉพาะเนื้ออย่างเดียวเนาะขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องตัดครีบทั้งหมดออกก่อนเพื่อที่จะให้มันไม่บาดมือเราทุกครีบตัดออกหมดเลยตัดได้เลยทุกคน
อ่ะ
ว่ายน้ำไม่ได้แล้วนะเราเนี่ย
น้องไม่มาไม่ได้ตั้งนานแล้วโอ้
ก็หลังจากที่เราทำความสะอาดปลาหมดเรียบร้อยพร้อมสำหรับการ fillet เวลาเราจะลงมีด fillet เนี่ยคือสันปลาตรงเนี้ยก็คือจุดที่เราแบ่งครึ่งปลาไว้ เวลาลงมีดเนี่ยก็ลงให้ใกล้กับกระดูกที่สุดตอนเข้าเนี่ยมันจะเข้ายากนิดนึงเพราะว่าหนังมันจะเหนียวนิดนึงพอเนื้อเริ่มเปิดอย่างนี้มันก็จะได้ละได้จุดที่เราจะเอามีดลง
อ๋อนี่คือความดีงามของ fillet knife นะฮะมีดจะต้องโค้งตามตัวปลาด้วยนะฮะ
ใช่ตรงหัวเนี่ยเราจะไม่เอาใช่ไหมเราจะตัดตรงนี้เปิดตรงที่เราดูเหงือกก่อนแล้วก็ตัดเป็นตัว
เหงือก
C กดเข้าไป
กดตามรอยกระดูกมันตัดออกเลย
ตัดให้ขาดเลยเราก็จะได้เป็น fillet แล้วเราก็ตัดตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆเอามีดเกลี่ยเข้าไป
อืม
ไล่ตามก้างไปเรื่อย
พอลงไปถึงตรงกลางตัวมันจะไปเจอตรงท้อง
อืมก็คือกระดูกแกนกลางมัน
ตรงนี้จะมีก้าง ใช่ ตัดไปก่อน
ตัดกระดูกแกนกลางมันไปเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเลาะออกทีหลังพอเราทำไปได้เราจะเปิดไปได้เรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าก้างมันอยู่ตรงไหนเราก็เปิดมันแล้วก็ค่อยๆ fillet เข้าไป
หลักๆก็คือเราหั่นไปเรื่อยๆผ่าเข้าไปเรื่อยๆ
ใช่ ผ่าเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะติดกระดูกไปเรื่อยๆแล้วพอเราเจอพอถ้าเกิดเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ติดกระดูกเราก็แค่กดมีดให้มันนอนลงไปมันก็จะชิดกับปลามากขึ้น
อืม เฮ้ยโหเรียบติดกับเนื้อปลาเลยอ่ะ
มีดไง มีดมันทำได้
พอมีดด้วยถูกไหม
อืม
พอเราสุดแล้วเนี่ยทีนี้เราจะเจาะละกระดูกมันสุดแล้วใช่ไหมเราจับไปเราจะรู้เลยเราก็จะเอามีดเจาะข้ามไปคือแบบนี้ตัดเลย ปึ๊บกลับด้าน
ปึ๊บ
ใช่
ว้าวนี
ได้เป็น fillet เนื้อ่
มาแล้วทุกคน
นี่นะ ไว้ติด
อันนี้คือไม่มีกระดูกเลยฮะ
ใช่ไม่มีกระดูกเลย
เฮ้ย Amazing ว่ะอ่ะ
ดูอีกสักทีไหม
มาดูอีกสักทีอ่ะ
ดู สมมติเราได้ด้านนี้แล้วใช่ป่ะถ้าจะให้ทำง่ายคือถ้าสมมติเราคว่ำเลยอ่ะมันจะแบนเราก็จะเอาเนื้อมันเนี่ยวางกลับไป
อืม
โปะ
เฮ้ยเหรออ๋อมันจะได้มี
ใช่
ทำง่ายกว่า
ที่จับ
มันก็จะไม่
ไม่ขยับ
แบนลงไป
อืม
ใช่
โอเคทุกคนหลังจากที่เรา fillet ปลาและแล่ปลาบั้งปลากันทั้งหมด
ครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วนะฮะ
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาปลาไปปรุงแล้ว
ครับ
ใช่
เราจะทำยังไงฮะวันนี้
ก็ที่เราคุยกันคือปลาเต๋าเต้ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งเป็นนึ่งบ๊วยแล้วก็ปลากระพงเป็นแล่เนื้อเอามาทอดก็เดี๋ยวเราจะทอดปลากับนึ่งปลาก่อนอันนี้เราเตรียมซึ้งกับน้ำมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาปลาลงซึ้งก่อนใช้เวลานึ่งประมาณ
อ่ะ ใช่ อืม
14-18 นาทีขึ้นอยู่กับน้ำเดือด
อืม ฟาบ
ระวังร้อน
อืม
ก่อนใส่ปลาลงไปเบาแก๊สก่อนใส่ปลาลงไปปุ๊บวาง แล้วก็จับเขาให้มันอยู่ตรงกลาง
ทำไมเราต้องเอาตะเกียบวางไว้ข้างล่าง
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่ตะเกียบไว้อะความร้อนจะไม่ถูกวนไปตรงใต้ปลาที่อยู่กับจาน
อ๋อมัน ไปข้างล่างไม่ได้
ใช่ทำให้ถ้าเกิดจะรอให้มันสุกทั้งตัวเท่ากันอะมันจะ overcook ไปครึ่งหนึ่งก่อนละ
อ่า แล้วคือตัวปลาจาระเม็ดเนี่ยเราเอาไปบั้งมาแล้วนะทุกคนให้มันให้ความร้อนมันเข้าไปข้างในได้
ใช่
อืม
แล้วมันหมูนี่คือมีเพื่อ
จริงๆมันทำเพื่อให้กลิ่นของจานนี้สมบูรณ์ขึ้นปกติไม่ใส่มันก็ได้ใส่หมูสามชั้นก็ได้แต่ที่ร้านจะใช้เป็นมันเลยเพราะว่าตัวกลิ่นของมันเปลวมันดีกว่าจะกินหรือไม่กินไม่ผิด
อืม อืม
แล้วก็ตะเกียบที่รองอ่ะมีอีกประเด็นหนึ่งคือจานที่เรานึ่งปลาเราไม่ควรจะเอาจานที่เรากินบนโต๊ะ
เป็นนึ่ง
ลงมานึ่งเพราะว่าสภาพมันจะไม่สวย
อ่า อืม
แล้วถ้าเกิดเราไม่เอาตะเกียบรองปลาจะติดจานตอนเอาออกมันจะติดหนังลอกหมดเลยไม่สวย
อ๋อ อ่าไม่ได้
ก็เลยลองตะเกียบนี้ทำให้มันสุกเร็วแล้วก็ปลาสวย
อ่าแล้วก็ปิดฝา
ใช่ แล้วก็ปิดฝาปึ๊บแล้วก็เร่งไฟขึ้นมาให้มันร้อนจัด
อืมเอ้าพี่บูมไม่ต้องทำเลยดิ อ๋อสบายเลย
เอ๊ะอุ้มทอดปลา
อ่า
แล้วก็จับเวลา15
อ้าว
นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเช็คกันว่าปลาได้ไหม
อ่า
ต่อไปเราจะมาทอดเนื้อปลากันก็ตัวน้ำมันเราต้องตั้งให้มันร้อนก่อนโดยที่ตัวเนื้อปลาเนี่ยที่เราหั่นมามันจะไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไป
อืม
เวลาเราลงไปปุ๊บอะต้องใช้เวลาไม่เยอะ ให้ปลามันสุกแล้วก็สีสวยพร้อมกัน
ทอดทีละน้อยๆใช่ไหม
ใช่แบ่งทอดไปเรื่อยๆ
ส่วนปลานี่ตอนเรา fillet เสร็จปุ๊บเราเอาไปชุบแป้งโกกิมานะฮะ
แล้วก็ตอนที่เราจะทอดเนี่ยก็คือเราจะหยิบปลาขึ้นมาแล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำ
รอ
ใช่แล้วค่อยทอด
คุยกันไปเลยเดี๋ยวคุณตรงให้
โอเคสวย ฟอกกี้ต้องฉีดน้ำก่อนทอดเนี่ยเพราะว่าทำให้แป้งอ่ะไม่หลุดออกมาจากเนื้อปลาคือเราคลุกบางมาก คือมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งลูกค้าชอบถามว่าทำไมผมทำปลาหิมะแล้วมันกรอบข้างนอกข้างในมันจุยซี่นี่คือหนึ่งเทคนิคที่วันนี้บอกเลยถ้าเราฉีดน้ำปุ๊บน้ำจะทำให้แป้งยังเกาะอยู่กับตัวปลา
ว้าว
เดี๋ยวสีมันจะเริ่มสวยขึ้นเราเกลี่ยเกลี่ยออกหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันนิ่ม
ปลาทอดของเรานะฮะเอากระดาษรองน้ำมันไว้ด้วยนะครับทุกคน
ครับ
แล้วก็สีมันจะเหลืองแบบนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวตัวปลาทอดเนี่ยเราจะมาทำน้ำราดทั้งหมด2อย่างก็คือเป็นน้ำราดพริกกับตัวเป็นน้ำราดน้ำปลาตอนนี้เราจะทำราดพริกกันก่อน
ครับทำยังไงฮะ
เริ่มด้วยเดี๋ยวเราจะคั่วเครื่องก่อนให้มันหอม
พวกผักพวกนี้เราไปทำการซอยมาแล้วนะฮะทุกคนเรามีอะไรต้องใส่บ้าง
เรามีกระเทียมสับหอมแดงรากผักชีพริกชี้ฟ้าแดงใบมะกรูดแล้วก็พริกขี้หนู6อย่างเราจะใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปก่อน
ผัด
แล้วก็คั่วให้มันหอมนิดนึงพอหอมกับตัวกระเทียมเนี่ยมันเริ่มสุกนิดนึงอ่ะเราก็ตามด้วยรากผักชีพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกขี้หนูได้เลยตอนนี้ไฟเราปรับลงมาเป็นไฟแบบกลาง
เพื่อไม่ให้วัตถุดิบเราไหม้
ใช่ โอเคตอนนี้พี่ภูมิจะเห็นว่าผักมันเริ่มได้แล้ว
อ่ะเริ่มสุกแล้ว
กระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีหอมเริ่มใสขึ้นทีนี้เราจะเริ่มใส่ตัวน้ำจิ้มไก่ใช่
น้ำจิ้มไก่อันนี้ก็คือเอายี่ห้ออะไรก็ได้
น้ำจิ้มไก่เลยใช่น้ำจิ้มไก่ยี่ห้ออะไรก็ได้
เราต้องมีแบบสูตรส่วนผสมไหมหรือว่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้แล้วกันจะได้ไม่ต้องตามจดเราตอนนี้อันนี้คุณตวงมาแล้วนี่ใส่ได้หมดเลย
ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำจิ้มไก่
ใช่ พอมันเริ่มเข้ากันใช่ไหม ก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไปเพิ่มน้ำตาลน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือในส่วนสุดท้าย
หลังจากที่เราใส่ลงไปทั้งหมดเราจะเร่งไฟขึ้นมานะฮะเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย
เดือด
เดือดแล้วก็รวมกันเป็นเนื้อเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะ คั่วเคี่ยวให้มันให้มีความข้นมากขึ้น
เคี่ยว ชิมดูก่อนว่ารสชาติประมาณนี้พอไหวยังหรือต้องเติมอะไรอีก
เฮ้ยอร่อยแล้ว
เป็นไง
นี่มันตวงมาแล้วนี่นะ
<laughs>
<laughs> มีหน้ามันอร่อยเลยก็คือหลังจากนี้พอเรา reduce ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราใส่ใบมะกรูดกับสับปะรดเป็น2ขั้นตอนสุดท้ายถูกไหม
ใช่ ปิดไฟแล้วอ่ะเราค่อยใส่
ไม่งั้นสับปะรดจะเละและใบมะกรูดจะดำนะทุกคน
ใช่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทำน้ำบ๊วยสำหรับราดปลาเต๋าเต้ยกันนะวิธีทำก็ใส่บ๊วยลงไปในหม้อใส่เหล้าจีนแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู ต่อไปจะเป็นน้ำเดี๋ยวเราใส่สักครึ่งหนึ่ง
แล้วก็
เปิดไฟ
เปิดไฟ
คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะแล้วก็รอให้มันเดือด ตัวน้ำบ๊วยเนี่ยรสชาติมันจะออกเป็นเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็จะมีความหอมของบ๊วย
เปรี้ยวนำหรือเค็มนำ
เปรี้ยวอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะน้ำราดมันนะส่วนเครื่องมันอ่ะจะมีขึ้นช่ายเห็ดหอมพริกชี้ฟ้าแดงซอยอันนั้นอ่ะเราจะเอาไปลวกแล้วก็โรยบนปลาเลยจะไม่มาใส่ในน้ำนี้มันจะได้สีสันสวยงามก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำตามไปราดบนืโต๊ะมันจะได้แบบดูมีกิมมิกนิดนึง
อืม อ ม อืม
เวลาเราทำน้ำราดเนี้ยต้องทำให้รสชาติเข้มนิดนึงเพราะว่าด้วยเนื้อปลาเราอ่ะ
อืม
มันจืดเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยถูกไหมเราเอาทั้งปลาไปนึ่งถ้าเกิดเราทำน้ำนี้จืดมากลงไปกับปลารสชาติมันหายไปเลย
อืม อืม จบ อืม
อันนี้ต้องเข้มข้นนิดนึงก่อน
โอเค
พอมันเดือดแล้วชิมเรียบร้อยโอเครสชาติเราก็จะเติมแป้งมันลงไปวิธีการใส่แป้งมันเนี่ยก็คือเราจะใส่ทีละนิดแล้วก็ใส่เฉพาะตอนน้ำเดือดแต่ว่าไม่เดือดจัดนะ
อ่า
พอเราใส่ไปประมาณ 2-3 ช้อนแล้วเนี่ยเราต้องเร่งไฟให้มันเดือดขึ้นมาแล้วให้มันปุดอ่ะเพื่อทำให้แป้งมันสุกเห็นป่ะทุกคนมันจะแค่นี้พอจะไม่เอาใสเป็นน้ำแต่ว่าจะไม่เอาเหนียวเป็นกาวแค่นี้น้ำบ๊วยเราก็เสร็จแล้ว
โอเค ต่อไปสุดท้ายนะฮะซอสของเราในวันนี้จะเป็นซอสน้ำปลานะครับที่เอาไว้กินกับกระพงทอดน้ำปลา
กะเพรา
ไม่ใช่กะเพรากระพงทอดน้ำปลา
กระทงใช่
วิธีทำต้องใส่อะไรบ้างครับ
ส่วนผสมมี3อย่างเท่านั้นน้ำเปล่าหรือน้ำซุปก็ได้
อืม
น้ำปลาเนี่ยใช้จริงๆยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่าอย่าเอาที่แบบเค็มจัดใช่
อืม เค็มเกินเอาน้ำปลาดีหน่อยว่างั้นเถอะ
น้ำปลาดีหน่อยน้ำปลาดีหน่อยใช่แล้วก็น้ำตาลเป็นน้ำตาลมะพร้าว
แล้วน้ำตาลก็เป็น อืม
จะทำให้มันหอมแล้วก็เหนียวขึ้น
อืม แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเหรอ
ใช่แล้วเราก็คนให้มันเท่ากันให้น้ำตาลละลายน้ำราดน้ำปลาเนี่ยก็คืออัตราส่วนที่ใช้อาจจะเป็น1:1:1ใช้น้ำปลาเท่าไหร่ใช้น้ำกับน้ำตาลเท่านั้นพี่บุ๋มก่อนเลย เหมือนเดิม
อร่อยนะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยกว่าเมื่อกี้
อร่อย อร่อยแล้วไปกินข้าว โอเคครับทุกคนตอนนี้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะมีปลากระพงทอดนะฮะซึ่งจะมากินคู่กับน้ำจิ้มน้ำปลาเหรอเราใช้คำว่าอะไรดี
อืม ครับ ก็คือ
มันจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาก็ดูไม่เชิง
อ่า ก็คือเป็นคือจริงๆมันคือปลากระพงทอดน้ำปลากับปลากระพงสามรสนี่แหละง่ายๆแต่ว่าเราแล่เนื้อออกมาเพราะว่าเรากินกันหลายคนมันจะได้สะดวกเวลาทานด้วย
เออใช่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือ
อ่าประมาณนั้น
เป็นปลา
ปลา
ปลา
เต่าเต้ยนึ่งบ๊วย
เต่าเต้ยนึ่งบ๊วย
ขออนุญาตราดให้ทุกคนดูนะฮะ
มาทั่วๆได้เลย
อืม
นี
อัน่นี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำเนี่ยลื่นรถมีขาย เอาสั่งกินได้
<laughs> แต่ว่าวันนี้เราก็ตั้งใจทำให้ดูเลยนะคือเราอาจจะไม่ได้แบบว่า
ใช่ ลงดีเทล
เราอาจจะไม่ได้ลง detail เยอะแต่ว่าวันนี้เราตั้งใจให้ทุกคน
อืม
อืม
เห็น basic
ปลาทั้งหมด
ทำปลา
อืมครับ
ใช่
แล่ปลา fillet ว่าจะทำแล้วออกมาเป็นยังไง
อืม
การดูเหงื่อการทำความสะอาดทั้งหมดให้มันออกมา
ก็
perfect ที่สุดอะกินแล้วแบบ
อืม
ใช่
อร่อยแน่นอน
ใช่
อืม
คือการทำแบบนี้มันจะทำให้อย่างน้อยปลาเราอ่ะดีแน่นอนแล้วเราจะไป่ปรุงรสต่อได้ง่ายมากๆนะครับ
ใช
อืม
ก็วันนี้เอา basic กันไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะพาไปทำเมนูอะไรอีกก็ต้องโปรดติดตามวันนี้BoomTharisขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย